สบายดีสบายดีพี่พี่ เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะคือสีเหลื่อมๆเนาะ มื้อนี้น้องลี่กะกำลังจะไปออกตลาดเด้อทุกคนหรือว่าไปซื้อเครื่องเนาะ เตรียมต้อนรับแขกหลายท่านเนาะแต่ยังบ่ทันบอกเขาไม่รู้ผู้ใดแล้วก็ยังบ่ทันบอกว่าเฮาสิมาเฮ็ดอย่างเดียวละถ้าคลิปต่อไปเนาะคือว่าตุย <laughs> เฮาสิไปออกตลาดด้วยงบ สองแสนห้าสิบพันกีบนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิได้อย่างใด
ห้าร้อยบาท
สองแสนห้าสิบกับห้าร้อยบาทเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าแพงนะนี่นะเฮาซีอัน ไปซื้อเครื่องจำพวกเสสวนมาเฮ็ดเสสวนกินเด้อทุกคนเด้อน้องลี่สิไปกับเอื้อยเนาะไปเลาะตลาดเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสองแสนห้าเนี่ย สิได้อย่างแท้แบบเครื่องอยู่ลาวนี่แพงสุดยอดเลยตอนนี้ยอมรับว่าแพงใน ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะ อาจแบบถ้ามันบ่ลงอีกกะเส้นลูกเส้นหลานพู้นแหละคันว่ามันลงกะเทื่อนี้กะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ฮอดลูกฮอดหลานเด้อทุกคนเด้อเนาะแบบแพงแฮงเลยเงินหนึ่งแสนกีบนี่ ใช้ซื้อเครื่องมากินมาแต่งกินสู่ครอบครัวนี่บ่ได้แล้วเด้อตอนนี้เด้อเนาะโอเคไป เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยเนาะไป
ไป
เดี๋ยวมาเลาะซื้อเนาะฮอดตลาดละ ซื้อหันเลย หันเออมองเมียว่าอยู่ที่ใด
อยู่แถววัดใช่ปะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่วัดใด
ซื้อนี่เนาะ
เออนี่ก็ได้
หันดอกงานอย่างเงี้ยเด้อ
ซื้อซื้อผักก่อนวะหรือว่าซื้ออันเครื่องนี้ก่อนซื้อเครื่องนี้ก่อนเนาะ เบิ่งถามเรื่องราคากันเลย
อ้าวพระคุณเราล่ะ
ทับเบิ้ลหัวลง
อืมเอาแจ้วแนวนะฮะวะ
พวกกะจิฮู้กันกันยังว่ากันอยุตลาดเก้าพี่กันมาเลาะเก็บเงินกันบ่ได้
แจ้วแนวนี้วะ นะ
เออ
อยู่เฮือนกันยังบอกเลยเด้
แนวเดือแซบระหว่างแนวนี้กับแนวนี้
อือ
เอาทั้งสองอัน
อืม
สองถุงเนาะ
ตัวตัวเห็นผู้เรามาตัวก็สร้างเขามาเอาในปีกรถแม่
เออ เบิ่ง แล้วก็ลูกซีนแบบอันฮอนดอกแบบอันเอยเอียงซื้อหั่นนะ
เออ
เออเอียงซื้อตอนเด้อ
โมเมน แนวแนวนี้เป็นซื้อแนวบ่มีซีสแต่ว่ามันแซ่บอันนี้มีซีส
เออนั่นแหละ แนวนี้โตบ่มีซีดก็มีปะ
หมด
ตัวบ่มีซีดบ่แม่นห้าสิบหรอวะ
อืม
สักซื้อถุงน้อยหันซื้ออยู่หันเอยอันนั้นมือมือนะหันประมาณสามสิบ
เอาเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เด้คงเท่าใด
โอ้ตัวบ่มีซีดเขาเจอละ ทองคำเนาะ ทองคำบ่มีซีด
จังว่า
เอ็ดเด้อ
ถุงเท่าเดิมนี่
ห้าพัน
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเออ
แล้วก็เอาเออเออเอาอันนี้แล้วก็เอาเส้นเด้
เออแม่ปูนาไปเก็บก็ได้เพราะมันไปด้านนั้นเอออยู่ตลาดเก้าเออสิโทรบอกมันดอก
เอาเส้น
ตีนไก่โลเท่าเดิม
เออ สี่สิบลูก มีกระปะท่องท่านกับอะไรเกาะ
เอาจากโลโลนึงวะ
เออ
เออเออเออสองอย่างนั่นแหละ
หรือเอาโลครึ่งวะ
เอ้ยเอาบินให้มันไปแล้วเอ้ยสิโทรบอกมันไปหา
<laughs> ลองสร้างเบิ่งโลนึงว่าได้หลายส่ำใด
เออ ได้ได้เติบก่อ
ปะ
เออเออแม่ก็ลืมละ
ปลาหมึกเนาะทุกคน
เอออันนี้ปลาหมึกอันนั้น
เออ
ปลาหมึกบ่แม่นปลาหมึกแม อันนี้บ่ฮู้ว่าปลาหมึกอีหยัง
อันนี้ว่าเขาเอิ้นปลาหมึกกรอบ
เออปลาหมึกกรอบ
ใช่เอาโลนึง
เอาโลนึง
เอาป่นมาหรือเอา
เอาแต่ตีน
คือสิแซ่บเนาะปีงเนาะ
อันนี้ปลาหมึกกรอบ
เส้นเลยเบิ่งเอาเส้น
เอาเมื่อนำนางมี่ได้อยู่ห้านอีตั้งว่าย้อนไปกินไทย
มัดเท่าไหร่หั่นน่ะมัดสิบค่ะ
ไอ้นี่สิบพันเลย
เออ
มันอันละไปแล้วแม่ตัวไปได้ออกมา
เอาสองมัด
โอ้ยโอ้ยตกเข้าไปจะเอาน้ำมัน
กินไก่
แล้วก็หามัน
เอาสองมัดเลยเอาสองมัด
เก็บแล้วมาเก็บแล้วผมเก็บนี่นะ
อันนี้เส้นเสฉวนเฉพาะ ขาดบ่ได้ เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังที่สร้างตีนไก่ให้เฮา เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเครื่องเสฉวนที่แบบอ่าคนคนนิยม
โอ้ใจ ท
เป็นลิ้นผัดเส้น
คนนิยมเฮ็ดเนาะ
ำเอออันนั้นกันบ่บักอยู่หั่นบ่
บ่ได้ใส่แจ่วติเนาะอันนี้เนาะ บ่มีแจ่วติ เออมีแต่แบบปรุงให้มันแซ่บแล้วนั่นเลยเนาะ
เอาอีกบ่
เอาโลนึงว่ะโลนึงเลยสำคัญ
ไปจักคน
โลครึ่งว่ะ
เราเห็นว่า
แม่เอาโลครึ่งซะ
เบิ่งเอามาให้เฮาเลือกเส้นให้ได้โลครึ่ง
เอาเอาเถอะเด้อ อยู่ไหนกันยัง
ตอนนี้ลูกค้ามันหลายหลาย
อันนี้เส้นใหญ่เอาเส้นน้อยอยู่ไหนวะ
เออเลือกมั้งไหม เลือกกินไก่ใส่
ยังหนึ่งล่ะ
นี่ดิ เออ
มีประมาณสองขีด ไม่เก็บออกเลย
ช่วงนี้อันใดก็แพงเนาะ
แพงสุดยอดเลย
มันเผื่อได้ไป
อันนี้จะไปทำฮานเอยหมอนเบิ่งเนาะ
อ๋อ
ยังวะ
แต่เป็นสิ่งที่คุณที่ของเราจะไล่ที่
อืม ใจ
แขกมื้อนี้หลายคนเฮง
หลายคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามีผู้ใดได้เนาะ ไม่ฮอดสิบคนวะ
นั่นบ่เอาอะล่ะแผ่นบ่เอา
นี่เอานี่
บ่
แผ่น
เลยเอา
เอาเอานี่นี่นี่เอาเอาตามนี้เอา
เบิ่ง ให้เฮือนเฮากะสองสามกับแม่สี่แม่น้องปาน
บางทีมีไอซิด
ห้าห้าแล้ว
ไล่เฉลี่ยหกซะ
อืม
หกอันนั้นเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบเอ็ดสิบสองคนนี้แหละ
แสนหนึ่งพอดีแสนสามลูก
แสนสามสิบ
อันผักกาดขาวลูกบ่เอาสมบัติ โลสิบห้าพันเอาอะไรไหมบอกออกก็ได้มันมันบอกนั้นลูกก็ซ้อมออก
เอาน้อยนึงเหรอเอาไปปนใส่เบิ่งก่อนเลาะเบิ่งก่อนแบบผักมา
เนี่ยจุลูกกระเบื้องเอาช่วยแม่ได้เลย
เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งผักบงก่อน
เนี่ยผักบงจะไปเบื้องไก่อะไรเนี่ย
เออ
งามบ่งามเนี่ย เนี่ยอันนี้นะถ้าจุลูกติจุลูกก็ซ้อมออกไม่ต้องอะไรว่ามาซ้อม
เอาจักซองหัว
ขายเป็นโลวะเรือเนี่ย
โลสิบห้า
ก็ได้โลโลสิบห้า
อืม เอาซองหัว
ออก
นี่นี่ เอาซองหัวก็ได้
เนี่ยเอาเท่านี้แหละสามหัวนี้แหละ
เออเอาสามหัววะ
เออเอาสาม
เออเอาแต่สามหัว อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้า คนยังบ่หลายปานใดช่วงที่หลายก็คล้ายๆแรงประมาณสี่โมง
ตอนเช้าละแม่นเช้าแท้
อ่อนน้อย นึงลูก
อืม
มันนี่ไปเสริมหัวนี้
ๆหกโมง
เออ
เธอ
เจ็ดโมง
อืม
ถ้ามันแรงก็สี่โมงห้าโมงหกโมง
อืมบ่
ตอนช่วยนี้มันเพิ่นมันบ่แม่นตลาดช่วยดิ
เออ
ตลาดเช้าตลาดแลง
อ่ะพอดีเป็นเท่าใด
ไล่โลเหอะ
<laughs> ขอบใจ เป็นเท่าใดบัดนี้
เมื่อกี้หันแสนสามเนาะ
เออเป็นแสนสี่สิบห้า
แสน
จ่ายไปแล้วแสนสี่สิบห้าพันกีบ นะ ยังเหลือเงินเท่าใดแสนกับห้าพัน เขาฝากไว้นี้ก่อนเด้อ เออ
เออได้
ไป
อันนี้นะไปพุ่นเลยก็ได้
เลย เครื่องแจ้วกับอันนั้นได้แล้วเนาะยังแต่อันผักอีกหน่อยนึงแล้วก็ แล้วก็อันพวกคอนดอกเนาะถ้าเลือแล้วเขาก็จึงมาซื้ออันนั้นอีกก็ได้
ซื้อได้อีก
ซื้อผักเอาเลยล่ะ <laughs> ไป
เออ มันแพงแฮงนานอื่นบ่ไหว
นั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปเลาะเบิ่งก่อน อืมผักบุ้ง
บ่ฮู้ว่าสิมีบ่
น่าจะมีนี่ เบิ่งดู
เออนี่อันนี้อันเท่าเดิมนี่ถุงเท่าเดิม
ตัวนี้สามเจ็ด
ประเทศ
ซีดว่ะหรือว่าบ่บ่มีซีดติบ่
บ่ คือกินอยู่เฮือนไอ้กงหั่นแหละ
มาใหม่ว่ะตัว
นั่นแหละ
ตัวนั้นแม่นซีดว่ะหั่น
เสา ตัวนี้มีตัวนี้
เบิ่งดูค่ะ เออ
นี่นี่ซีดมันก็สิออกอยู่นี่
อืม
เอาอันนี้
เออ
ซองถุงวะ
เออเอาอันนี้สองถุงมีอีกถุงหนึงบ่
มีมี
ซีด
เอาสี่ขีด
อันนั้นปลาหมึกอันไหนคะเบิ่งดู เออโลเท่าไหร่
ส่วนหลายเพิ่นเอาแต่ปลาหมึกอันนี้มานะ
อืม
ปลาหมึกบวยปลาหมึกอันบ่ค่อยเห็น
เนี่ย
อืมปลาอันเธอนี่
ปลาส้ม
เห็นเพิ่นไปจืนกินวะปลา
อืมส้มปลานั่ง
เอาแต่อันนี้สองถุง
สองอันเนาะ
ยินดูเจ้านะ หมดไปอีกใบ
<laughs> ยังเงินแสนกีบเดี๋ยวค่ะเบิ่งว่าสิได้อีหยังเด้เฮ็ดเบาอีกว่ะ พอแล้วว่ะ
ซื้อเบิ่งผักก่อน
อืม
ยานเงินบ่พอ
เออ เซ็นพอแล้วเนาะเซ็นเนาะอืม
พอวะล่ะ
เดี๋ยวเอาอีกมัดห้าพันอีกมัดหนึ่งว่ะ เดี๋ยวซื้อพักเบิ่งก่อน อืมจ่ายไปโอ้ยังเหลือเงิน มาไหม่ตี
นั่นแหละ
อืม ตัวเป็นซีดมันมักส้มแมันบ่
เพิ่นว่าความจริงมันก็บ่ส้มแต่ตัวส้มหัน
เจอตัวนี้ว่ะ
มาดน
เฮาน่าจะซื้อแบบถึกตัวบูดเพิ่นว่านะ
เออแม่นแหละความจริงมันแซ่บได้ตัวซีดนี่นะ ตัวนี้แซ่บอืมกินนี่อะไรกงมันนั่นแซ่บ
โอ้ตัวนี้ก็แซ่บเลยตัวนี้นะ อืม นัวๆดีเนาะ
แม่น
สินค้ามาจากไทย
แม่นอันนี้ส่วนหลายเป็นพวกคอนดอกลูกซีนนี้
นำเข้าจากไทย
นำเข้าจากไทยแล้วก็ลูกซีนนี้อยู่ทางฝั่งลาวก็มีคือกันแต่ว่า
อันนี้ลูกชิ้นอยู่ทางฝั่งลาวแบบเฮ็ดเองนะเพิ่นสิใส่ถุงแบบนี้แซ่บได้
อืมมันจะเป็นธงแบบนี้ถ้านี่นี่ถ้ามาจากไทยเลยจะเป็นธงแบบนี้เลย
เฮ้ยทำไหม
ขอบใจไป เลือกเงินเท่าไหร่บ้างเด้อ
สี่สิบหก
สี่สิบหกเลือกเงินห้าสิบอันนั้นห้าพันแม่นบ่เลือกเงินห้าสิบ
ไปไปซอกซื้อผักบงก่อน
ไป โอ้ซีนหมูป่าไปเบิ่งซีนหมูป่าไปนี่ โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่เดียวนี่ โอ้
โลเจ็ดสิบ
พัฒนาแล้ว <laughs> แต่เมื่อใดนี่
หาก็ได้เมื่อคืนนี่นะ
อืม
เขามาให้เมื่อ
นั่งหน้าขนาดเลย
มื้อนั้นไอ้เพชรซื้อแซ่บเลยเนาะ
คือสิมัน แม่น
ก็กอ นี่ผักบงเลย
เออไป นี่นี่ฮันนี่ตัวนี้ดิ ถ้าเม่นมัดห้าพันบ่
อืม อันนี้มันเท่าไหร่
ผักบงมัดเท่าไหร่
ห้าพันมีแต่เท่านี้เหรอ
เอา เอาสองมัด
เอาสองมาที่เก้าพัน
สองมัดก็มัดสี่พันบ่ได้หวะ
ได้สอง
ยังสองมัดหนึ่งลดให้ซะ
ดูเลยเด้
<laughs> เอาสองมัดนี้
พอปะ
แล้วก็จะไปเอาอีกห้านั่นนะ
สองมัดเก้าพัน
สองมัดเก้าพัน อือฮึ ไป ยังเงินเท่าไหร่บัดนี้ เออ
สี่สิบสอง อันนี้มัดเท่าไหร่นี่
อ๋อ
ห้าพัน สองมัดเก้า
นี่นี่ก็มัดเยอะก่อน
หืม
หมดละตีเนาะ นี่
ตัวหันใจตาตายไป มัน
เอาอีกสองมัดวะ บ่มีผักโขมเนาะอ๋อผักโขมเออ
นี่
มันอนาคตยากแหละเอาอันนี้ซะ
ล้านเท่าไหร่ก่อนล้าน
อืม
แม่
อือฮึครบ
แปดสิบเอ็ดกันอะไร
ซื้อเห็ดอีกสองถุง
เอ็ดสิบเอ็ด
อืม ให้ฉันเหลือเงินติดตัวบ้างเถอะเฮ็ดวาวใส่หรอเฮ็ดมัดสี่พัน
<laughs> มีละได้ละ
งบเท่ๆเลย
อืม
อันนี้ตั้งซื้อต้อนรับเท่ๆเลย
อืมเอา
เอาเฮ็ดดีวะ
เอาอีกสองถุงบ่
อืม
หกแสน เฮ็ดตื้มเลยล้านหกแสน
แปดสิบเอ็ด
มันไปฮอดอยู่บ่
นี่นะกันยังจับอยู่พี่นะอันนั้นหกแสนละยังแปดสิบ
เอาอีกสองถุง
อันนั้นล้านหกละ ป่า
หมดเป็นบ่วันนี้
อืม
เครื่องเฮา ครบแล้ววะ เครื่องเสฉวนน่ะหมดแล้ววะ
นี่
นั่นแหละ อันว่ากัน
ครบแล้วเนาะ งบเฮาสองแสนห้าเบิ่งสิเหลือเงินบ่ นี่นะ เบิ่งอันหลักๆก็คือตีนไก่แล้วก็แจ่วเนาะแล้วก็เห็ด
อืม
แล้วก็มีผักครบแม่นบ่แล้วก็เส้น เส้นพอละติ
พอวะ
ซื้ออีกมัดห้าพันวะ
มีตื้มใส่พันหนึ่งวะ เลยในห้าพันซื้อเลย
นี่ อ่ะ อ่ะ ไป ซื้ออีกเนาะย่านบ่พอเพราะว่าแขกมาหลายคน <laughs> เออเออซื้ออันมักนาวไปไว้จักหน่วยเลย
อยู่เหือนก็มีดี
มีแล้ววะ
อืมเอาเส้นเลยห้าพัน
เออ <laughs> ยันบ่พอ
เออแต่นั้นมา
เออขอบใจไป ครบ หมดงบละเรื่องเงิน
สาวสองสาวสี่
สองพันสี่พัน ประมาณ อ่าเท่าไหร่ประมาณห้าสิบบาท ฮอดบ่
หกสิบบาท
ร้อยหนึ่งกับห้าสิบพัน
ประมาณห้าสิบห้าบาทนี่แหละ
ไปฮอด
มาฮอดวะ
ประมาณห้าสิบบาท
วะ
หรือว่าสี่สิบแปดบาทนี่แหละเนาะทุกคนเนาะนี่เหลือเงินเท่านี้ เงินเงินห้าร้อยเหลือเงินประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทเนาะก็จ่ายไปหมดแล้วนี่ได้เครื่อง ได้ของ อยู่นี่แดเต็มเลย นี่ มีผักแล้วก็มีเส้นมีอะไรหลายๆอย่างเนาะมื้อนี้ก็สิได้เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของต้อนรับแขกพิเศษเนาะทุกคนเนาะประมาณสิบปลายกว่าคน
อันเฉพาะมาได้สิบปลายมาใส่ในเงินเฮากัน
เอ่อแม่น
สิบหกสิบเจ็ดคน
พอละ
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิมาเท่าไหร่แท้ตัวจริงเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิว่างหรือบ่อะไว้
แมนไป เดี๋ยวไปท่าไปเบิ่งคลิปหน้าเด้อทุกคนว่ามีผู้ใดสิมาเด้ไปบ๊ายบาย